จากขึ้นไปอีกสองกิโลเจอด่านด้านบนตรงตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ขึ้นไปสองกิโลเจอด่านด้านบนตรงนี้ให้พี่เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปอีกสองร้อยเมตรที่ไปติดต่อที่ศูนย์บริการตรงนี้อะค่ะ ก่อนที่จะเข้าสองจุดนี้นะคะ แต่แก่งวังน้ำเย็นตรงนี้คือตอนนี้ยังปิดอยู่อะค่ะ ค่ะ
รู้เรื่อง
มาเที่ยว
มาท่องเที่ยว
สองคนค่ะ
เดี๋ยวขอดูประวัติการฉีดวัคซีนของพี่ทุกท่านเลยนะคะ
อ๋อ แป๊บนึงค่ะ โอ้ สามสิบห้าจุดเก้าค่ะ
สามห้าจุดเก้าครับผมที่ศูนย์บริการด้านบนนะครับผม
ไม่รู้ว่าเขาเอามาหรือยัง
นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรง
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้ค่ะ
อ๋อ อยู่จุดนี้
อยู่จุดนี้ขึ้นไปอีกสองกิโลพี่จะเจอด่านด้านบนค่ะ
ขึ้นไปสองกิโล ค่ะ
ก็คือตรงเข้าไปจะเป็นอันเนี้ยแก่งวังน้ำเย็นตอนนี้ยังปิดอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางน้ำซับค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ทางยังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวไปติดลมข้างใน
ค่ะโอเค
จะเที่ยวได้แค่สองจุดนี้ค่ะคือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นกับทุ่งนางพญาเมืองเลน
อืม อ๋อ โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะคะ ที่แนะนำการท่องเที่ยวน้องจะอยู่ที่จุดบริการตรงจุดแรกเก็บเงินก่อนขึ้นนะคะ ชื่อน้องเหมยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นไปตรง ตรง ตรงจุดนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นไปทุ่งแสลงหลวงนะคะ ไปจุดบริการจุดที่สอง จะขับขึ้นไปประมาณสองกิโลเมตรค่ะ ก็จะเจอจุดบริการจุดที่สองนะคะตอนนี้เราก็จะมาติดต่อสำนักงานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อกันข้างในเลยนะคะ อันนี้ก็ติดต่อเช่าเต็นท์ที่นอนต่างๆ นี่ก็เป็นจุดแสดง อืม นี่ก็เป็นออฟฟิศที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นโต๊ะไม้น่ารักมากเลย อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะขอให้คุณสุภาพรหรือคุณสุภานะคะ ช่วยแนะนำการมาท่องเที่ยวทุ่งแสลงหลวงกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาจะได้ทำตัวถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็น เอ่อ รบกวนช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อืมนักท่องเที่ยวยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นมาที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวทุกคณะต้องมาอ่าแจ้งลงทะเบียนของการเข้าใช้พื้นที่ไม่ว่าจะมาท่องเที่ยวโดยไม่พักค้างแรมหรือว่าพักค้างแรมนะคะโดยที่เราจะมีแพลตฟอร์มให้นะคะเป็นการกรอกข้อมูลสำหรับอ่านักท่องเที่ยวค่ะว่ามาชุดเนี้ยมากี่คนนะคะ
อืมค่ะ
ตามแบบฟอร์มนี้เลยนะคะ
อ๋อ เป็นแบบฟอร์มนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีการจองจากทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ วิธีการ
แต่ถ้าในการเข้าใช้พื้นที่เดี๋ยวนี้เราจะจองในแอปก่อนนะคะ คิว ยู อี คิว ค่ะ เป็นแอปสำหรับจองการใช้สิทธิ์เข้าพื้นที่นะคะ
อ๋อยูอีคิว อ๋อค่ะ
ค่ะ
กับ
เพราะเดี๋ยวนี้เรามี limit จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะด้วยมาตรการของโควิดด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ กำหนดกี่คนคะต่อวัน
อ่าไม่เกิน สี่ร้อย คนนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่สำหรับของการนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองในแอปมาเราก็ยังรับอยู่ในส่วนของสิทธิ์ walk in ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ
อ๋อ
ไม่เกินนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วข้างในคือเห็นมีผ้ารองนอนมีเต็นท์มีอะไรมันคือยังไงคะ
จะเป็นอุปกรณ์สนามนะคะ อุปกรณ์เช่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีไว้อำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณสุภาพรจะไปแนะนำนะคะว่าอัตราเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ก็ตามที่เราตั้งไว้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตามแผ่นป้ายนี้เลยนะคะ
อืม
เอ่อที่รองนอนนะคะ ก็แผ่นละ ยี่สิบบาทนะคะ
อืม ยี่สิบบาทไม่แพง
อ่าค่ะ แล้วก็จะมีถุงนอน ถุงนอนตัวนี้ใช้แทนผ้าห่มนะคะ
อืม เป็นถุงนอนถุงนอน
สามสิบบาท
สามสิบบาทเองเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วก็มีหมอนนะคะ
หมอนหมอนหมอนนี่ราคา
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวสิบบาทค่ะ
สิบบาทเองค่ะ
สิบบาท้
โอ
นะคะ
แต่ว่ามีเต็นท์ให้เช่าไหมคะ
เต็นท์มีจะเป็นเต็นท์ไซส์สามคนนอนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะต่อหลังต่อคืน
สองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อหลังต่อคืน
ค่ะก็จะเป็นไซส์แบบนี้นะคะ
โอ้ ไปนอนโรงแรมไม่ได้นะคะ อันนี้ราคาถูกแล้วก็วิวสวยงามมาก หลักล้าน โอเค เนี่ยนะคะเพื่อนๆตรงที่ เอ่อ ที่เรามี เอ่อ เราต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ เราก็จะ
ที่จุด
แนบบัตรประชาชนแล้วเขาก็จะจัดวางแบบนี้ตามตัวอักษรค่ะ
อยู่ใช่ไหมคะ แถวนี้
แบบนี้พอเรากลับลงมาเราก็มารับคืนนะคะ เขาก็จะได้รู้ว่าเรามาแล้วก็กลับไปแล้ว ก็เป็นระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดีมากค่ะเพื่อนๆ
แต่
อ๋อนี่นะคะ
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ
เราก็จะมาซื้อพาสปอร์ตค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มไป ท่องเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติกันบ่อยแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะซื้อหนึ่งเล่ม แล้วเราจะประทับทุ่งแสลงหลวงเป็นที่แรก ทุ่งแสลงหลวง
แสลงหลวง
เป็นที่แรกของเล่มนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะได้
เอานะคะ ค่ะโอ้โห
ค่ะโอเคได้แล้วนะคะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอเค
ค่ะ
นี้
โอ้ มีลายเซ็นดาราด้วยนะคะ
อ่า อันนี้ของแถมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชูให้หน่อย
ค่ะ
โอเค ได้มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ ช่อง NidPapai ก็มาได้พาสปอร์ต
อ่า
แล้วก็ประทับทุ่งแสลงหลวงเป็นที่แรกของพาสปอร์ตเล่มนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวเอารถอะไรมาคะ
อ่า เป็นรถเก๋งค่ะ
เป็นรถเก๋งช่วงนี้นะคะยังไปไหนได้ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ก็พอไปได้ เราอยู่จุดนี้นะคะตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการส่วนด้านในอะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่กางเต็นท์นะคะกลุ่มที่นักท่องเที่ยวเขากางอยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะถัดเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของบ้านพัก
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนที่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาตินักท่องเที่ยวย้อนออกไปที่ป้อมนะคะ
อืม ค่ะ
จากป้อมเก่าลงไปสองร้อยเมตรถูกต้องค่ะ
ตรงที่เราเข้ามาตะกี้ค่ะ
แล้วก็ตัดผ่านถนนดินแดงลูกรังเนี่ยนะคะ จุดแรกที่เราจะเข้าไปถึงก็คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือตรงนั้นเป็นศาลาชมวิวเขาเรียกศาลาดุสิตานะคะ
อือฮึ
แต่ถัดจากจุดนี้เข้าไปจะผ่านทุ่งหญ้าป่าสนตรงนี้เขาเรียกทุ่งนางพญาแต่ไม่แนะนำสำหรับรถเก๋งนะคะ
อืม เราสามารถ ถ้าเป็นรถเก๋งสามารถขึ้นไปได้ถึงไหนคะตอนนี้
ถึงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นณตอนนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ พี่ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพรด้วยอย่างยิ่งนะคะ ที่ กรุณาแนะนำช่อง NidPapai ค่ะ ขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหัวกระทิง
ตัวนี้ยังไม่ได้ติดต่อ
อ๋อค่ะ เป็นหัวกระทิง โอ้โห น่าจะตัวใหญ่มากเลยเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้กลายเป็นหินค่ะ และตรงนี้ก็คือ
โอเคค่ะ
แผนผัง
สัมภาระ
ค่ะ นี่ก็คือคนที่เช่าแล้วเขากำลังจะกลับนะคะ ก็เอามาคืน ค่ะ ใช้ดีไหมคะ เครื่องนอน
ได้ดีครับ
ดี รับน้ำหนักได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ่นด้วย
ค่ะ
อาคารสำนักงานค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำมีหน่วยพยาบาลด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ค่าเข้าที่นี่ไม่แพงตามเรทของอุทยาน แห่งชาติค่ะ แต่วิวนี่หลักล้าน เดี๋ยวเราจะ ไปเดินชม ความสวยงามของทุ่งแสลงหลวงที่อยู่ณ บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ นี่ก็เขาก็จะเริ่มกลับกันละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึง เนี่ยเขาก็จะ ก็เป็นลานต้นสน ลานต้นสนแบบนี้นะคะ ตรงจุดโน้นเป็นอ่า เป็นที่ล้างภาชนะ ส่วนตรงโน้น ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำค่ะ เป็นห้องอาบน้ำนี่นะคะ ทุกคนก็จะมากางเต็นท์ นี่ค่ะ อากาศดีๆ มันเย็นมากเลยอะ เช้าๆก็น่าจะมีหมอกอ่อนๆ นี่เป็นอาคารเมื่อกี้ที่เรามากันนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็เป็นที่นั่ง ได้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยตอนเช้าๆก็จะมีนก มาเกาะแล้วก็ คนที่ชอบถ่ายรูปนกก็อาจจะมาถ่ายได้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เอ่อ เรามาที่ทุ่งแสลงหลวงนะคะ ก็ได้ยินชื่อมานานแล้วแหละ แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสได้มา เพราะว่า เส้นทางมันก็ เราขับรถไม่เก่งไง ก็เลยยังยังไม่กล้ามา แต่ตอนเนี้ยเรามีโอกาสได้มา มีคนพามา เราก็เลย เออ ลองมาดู คิดว่าน่าจะขับได้ค่ะ โอกาสต่อไปเราอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ ในช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไป อันนี้เป็น เป็นป่าสนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู สวยอะสวยสวย อืม
นี่นี่เราไปนั่งอีกแล้ว
ใช่ มาอย่างนี้เอา เอาจักรยานมาก็ดีเนาะ
นี่ก็เขาให้เช่า อันนี้ผมเอามาเอง
เหรอ อ๋อ
เพิ่งเคยมาที่นี่เหมือนกันเหรอ
เขาเพิ่งหัด เขาเพิ่งหัด
อ๋อ
หัดเล่นก็เลยเอามา
อ๋อ คันเล็กๆแบบนี้ดี ไหนดูสิ
เขา
ไม่มีเบรกด้วยนะนี่
ไม่มีเบรกไม่มีล้อ
ใช้เท้าอย่างเดียวเหรอคะ
ใช้เท้าอย่างเดียว
โอ้ เหยียบอย่างเดียว
ไถไถไถเอา
สมัยเรา บี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหม
น้องพร้อม น้องพร้อมพี่เหนื่อยแล้วลูก
เก่งมากเลย ว้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สบาย
ขับตรงๆนะห้ามเลี้ยวนะเดี๋ยวชนกันนะตอนลงมานะลูกโอเคไหมครับ พร้อมถอยหลังไปอีก
Easy.
เลิศค่ะ เลิศค่ะ วู้ โอ
พี่เขา
้ เก่งมาก อันนี้เป็นป้ายที่ทุกคนมาแล้วก็จะ ต้องมาถ่ายนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้รู้ว่า เรามาถึงแล้วค่ะ ทุ่งแสลงหลวง ค่ะ ตอนนี้เราก็ เที่ยวทุ่งแสลงหลวงเสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่จุดชมชมพระอาทิตย์นั่นกับทุ่งเนินพญาก็จะ ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปต้องต้องเหมารถอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาบอกค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ตรงขึ้นไปนั่นคือที่จะไปเนินพญา สิบสี่ โลค่ะ เป็นทางลูกรังแล้วก็ เป็นขรุขระเหมาะกับรถ รถบิ๊กไบค์ก็ไปได้นะคะ แล้วก็เป็นรถปิกอัพหรือเป็นรถที่มีกำลังสูง สิ่งที่สำคัญก็คือว่ารถเก๋งที่จะขึ้นไปนั่นก็ต้องประเมินตนเองค่ะ ก็ไปได้แค่จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับออกไปกันนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ขากลับกันอีกนิดนึงค่ะ เราก็จะบายบายกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง NidPapai แล้วก็ขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวอย่างมีความสุขปลอดภัยจากโควิดนะคะ การท่องเที่ยวระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ